รากล้วนๆ ครับ รากล้วนๆ แล้วก็จะทำการดอง ขวดหนึ่งมันจะได้ถึงไหนเนี่ย โอ้โห กลิ่นแรงมาก หมดแล้ว หมดขวดแล้ว หมดหนึ่งขวดใหญ่ ได้ นี่ครับ นี่ โหลกาแฟ นี่ รากล้วนๆ นะครับเนี่ย ดองไว้ก่อน ดองไว้ก่อน นี่ครับ ดองไว้ก่อน สมุนไพร 5,000 ปีนะครับ รากกัญชาล้วนๆ นะครับ ดอง 40 ครับ